เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
เอาสำนึกดีเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะครับ
ครับ
วันนี้เรามาเยี่ยมพลผู้หมวดตุลนะครับ ทหารมาทำเกษตรอ่า ผู้หมวดเป็นไงบ้างครับเนี่ยพื้นที่ตรงนี้
ก็ตอนนี้ก็เวลาทำมันน้อยครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ อาจจะไม่เหมือนกับเกษตรกรตัวจริงครับ เอาแค่เวลาวันหยุดนะครับ
ช่วงชิงได้แค่อาทิตย์ละวัน
อาทิตย์ละวันครับ บางทีก็ได้สองวันมั่งครับ มันจะมีอาทิตย์เว้นอาทิตย์ครับที่ผมเข้าเวียนวันเสาร์บ้างวันอาทิตย์บ้าง บางทีก็ได้หยุดสองวันเนี่ยเราก็มาที่นี่ครับ แต่บางทีก็ไม่ได้มาเลยก็ไปข้างนอกบ้างไปพื้นที่ข้างนอกบ้างอะไรครับ
ครับผม ผู้หมวดเล่าให้ฟังหน่อยพื้นที่ตรงนี้มันกี่ไร่แล้วมัน รอบข้างมันติดกับอะไรติดกับหมู่บ้านอะไรยังไงครับผม
อ๋อพื้นที่นี้มียี่สิบสองไร่ครับติดกับบ้านโคกพัฒนาครับตำบลตะแบกบานครับแล้วฝั่งฝั่งทางนู้นก็จะเป็นบ้านหนองโคครับบ้านหนองโคพรมนิมิตรนะครับ
ครับ
ครับผมจะอยู่ระหว่างกลาง คอนบุรีกับเสริงสางนะครับถ้ามาจากคอนบุรีตรงนี้ผมอยู่อยู่ประมาณหลักกิโลที่สิบหกครับ
อืม
ครับ
ครับ แล้วที่เห็นคลองธรรมชาติข้างหลังคืออะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกคลองลำล่าครับเป็นคลองธรรมชาติครับน้ำตัวนี้ตั้งแต่ที่เรามาสร้างฝายนะครับก็เก็บน้ำได้ตลอดครับตลอดทั้งปีครับไม่มีแห้งครับเกษตรกรแถวนี้ก็ได้ใช้น้ำกันตรงตรงนี้แหละครับ
โอ้โอกาสดีมากเลยนะครับ
ครับ ครับแต่สมัยแต่ก่อนเนี่ยน้ำไหลลาดมาน้ำแห้งแห้งแห้งหมด
ครับ
แห้งกับขอดคลองพอเรามาเริ่มทำฝายมีชีวิตปุ๊บอ่า ก็ได้รับการสนับสนุนจากลุงไพโรจน์นะครับกระจ่างโพครับที่นำงบมาให้แล้วก็ ของเออร์เซฟครับมูลนิธิเออร์เซฟมาช่วยด้วยแล้วก็เป็นเครือข่ายจากกำลังพล พลทหารกำลังพลจากรดครับ จิตอาสาที่มาช่วยกันสร้างฝายแล้วก็ประชาชน ละแวกใกล้เคียงครับหรือว่าเครือข่ายของพวกเรานะครับมามามาช่วยกันสร้างฝาย
ครับ
ครับก็ได้ให้มันได้เกิดประโยชน์ทุกวันนี้ครับ
อืม อืมครับผม
ครับ
งั้นพื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนทำอะไรครับ
เมื่อก่อนแรกๆเลยนะครับก็เป็นป่าป่ารกๆนะครับซึ่งไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับก็ผมไม่เห็นตรงนี้ว่ามันสามารถสร้าง มันสามารถทำเกษตรได้ครับมันมีที่ต่ำที่สูงนะครับ
ครับ อ๋อ
ครับผมก็ค่อยๆมาทำนะครับมาค่อยขุดสระ
อ๋อ
ขุดสระอันนี้ขุดสระที่ผมในในพื้นที่ของผมเนี่ยขุดเชื่อไหมว่าขุดสามครั้ง
เหรอทำไมอ่ะ
<laughs> ก็ทุนน้อยอันนี้ผมมีเงินอยู่
อ๋อ
แปดพัน ผมก็ขุดเป็นบ่อแล้วก็ขยับมาขุดอีกสามครั้งถึงได้ได้ได้สระลูกหนึ่ง
เอ้าแต่เขาบอกว่ามีคลองธรรมชาติแล้วทำไมต้องขุดสระ
แล้ว อ๋อบางบางทีถ้าเราจะทำเกษตรอินทรีย์จริงๆที่ที่เป็นถ้าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าถ้าเอาน้ำมาตรวจเจอสารพิษอะไรเงี้ยมากก็ถ้าแนวทาง
อ่า
ต่อไปเนี่ยเราก็สามารถดูดน้ำมาใส่สระเพื่อเป็นการพักน้ำแล้วก็จะเอาน้ำจาก ในสระเนี่ยไปใช้ในการการทำการเกษตรครับ
อ๋อ
ครับ
นั้นแต่จริงๆพูดถึงเนี่ยแหล่งน้ำเราก็มีแหละ
ใช่ครับ
แต่เราต้องการน้ำบริสุทธิ์
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเมื่อถ้าถ้าเรามาอยู่นี่จริงเราก็มีน้ำที่สะอาดได้ได้ใช้ครับ
เนี่ยอย่างนี้คือเรียกว่าคลองลำลาก
ครับใช่ครับ
อันนี้ที่ที่บอกว่าถ้ามันจะไม่บริสุทธิ์ตรงที่ว่ารอบข้างใช้สารเคมี
ใช่ใช่ครับมันมีสารเคมีที่เขาใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
อืม ปีพศอะไรเนี่ยที่หมวดมา ลงพื้นที่ทำเปลี่ยนแปลง
อ๋อตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีห้าสามเลยครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ปีห้าสามเริ่มมาปลูกไผ่ร้อยต้นแล้วค่อยๆขุดสระแล้วก็จะเอาพอขุดสระปุ๊บ <laughs> วันแรกนี่ผมเตรียมกล้วยไว้ปลูกรอบ
ครับ
รอบสระเลยครับ
อืม
ตอนนั้นโอ้โหเครือนี่กล้วยพันเตี้ย ใส่สองเครือ
<laughs>
<laughs> ตั้งแต่พื้นนะคืบหนึ่ง
อ่า
แบบยกใส่รถสองคน
ครับ
ดินดีมากเพราะว่าตะกอนดินครับมันไหลลงมาแล้วก็ฝั่งนู้นเขาเลี้ยงวัวนมครับ
ครับ
มาน้ำจาก ขี้วัวนมเขาจะไหลลงมาปุ๊บผมขุดขุดสระเนี่ยตรงนั้นโอ้โห น้ำดีมากครับ
ชาวบ้านเขาแปลกใจไหมเนี่ยหมวดมาขุดสระทั้งทั้งที่คลองก็ติด
ผมก็เลย <laughs> ครับเขาส่วนมากคนแถวนี้เขาจะบอกว่ากลัวเปลืองที่เนาะ
ที่ อ่า
กลัวเปลืองที่ครับปลูกต้นไม้เหมือนกันก็ปลูกไปทำอะไรอย่างเงี้ยเห็นเราทำแปลกๆเขาก็
ครับ อืม
จะจะจะถาม
ครับ
ครับ
อันไอ้ไผ่ที่ลงไปก่อนก็คือเป็นรายได้เข้ามาเรื่อย
ใช่ครับก็เราปลูกไผ่ร้อยต้นแล้วผมจะขยับก็คือเป็นการตอนกิ่ง
ๆครับ
ชำกิ่งบ้างอะไรบ้างก็มีรายได้จากตรงนี้แล้วก็ผมก็ขยายในพื้นที่ของตัวเองก็จะเห็นว่าตามขอบเนี่ยก็จะมีจะมีไผ่ครับตลอดแนวส่วนมากก็จะเป็นการขยายขยายของตัวเองครับ
ที่พี่ตุลเลือกไผ่เพราะอะไร
ก็เมื่อก่อนเนี่ยผมมองมองดูเรื่องไผ่เนี่ยถ้าถ้าเราจะสร้างป่านะครับ ผมว่าไผ่เนี่ยสร้างป่าได้เร็วมากปกติเนี่ยต้นไม้เนี่ยเราใช้เวลาประมาณเป็นสิบปียี่สิบปีนะครับ
ครับ
กว่าจะได้ใช้กว่าจะได้ร่มเงาเนี่ยแต่ไผ่เนี่ยสามปีแล้วเราก็มีรายได้จากการ ขายไผ่ครับ
อืม
เมื่อก่อนคนจะปลูกแต่ไผ่พวกไผ่พื้นบ้าน
ครับ
ไผ่ป่าไผ่เลี้ยงอะไรพวกเนี้ยแต่ผมมองเห็นว่า พวกไผ่กิมซุงพวกเนี้ยหน่อมันจะ น้ำหนักดีหน่ออวบแล้วก็เป็นความต้องการของตลาดเราสามารถสร้างรายได้ คือเป็นการพูดง่ายๆว่า กำลังพล เงินเดือนก็ไม่ได้เยอะมากอะไรครับกำลังพลในสิบอะไรพวกเนี้ยเราก็คิดว่าอะไรที่มันจะเป็นการสร้างรายได้เสริมได้ก็คิดว่ามันก็เป็นทางเลือกหนึ่งเป็นการหนึ่งเราก็มีรายได้สองเป็นการสร้างบำนาญชีวิตครับ
ครับ
ถ้าถ้ามารอให้อายุห้าหกสิบปีมันคงไม่มีกำลัง
อืม
ที่จะไปทำตรงนั้นนะครับ
ครับ แล้วความตั้งใจที่มาเริ่มทำตั้งแต่ตัวเองยังรับราชการอยู่เนี่ย เพราะว่าเห็นว่าไปเจอ เพื่อนทหาร
ครับ
ที่เขา เกษียณแล้วไม่มีที่ดินเหรอ
<laughs> ใช่ครับบางคนไม่มีไม่มีบ้านอยู่ครับแล้วเขาก็ไม่มีที่ดินครับก็อาจจะเป็นเป็นการเขายังไม่ได้คิดตรงนั้นอาจจะหลงระเริงอยู่พอพอมาคิดก็ช้าช้าไปแล้วบางทีกว่า
อ๋อ
เกษียณไปแล้วแต่ว่ายังขอ ขอพักบ้านราชการแล้วก็ค่อยๆกู้เงินเพื่อจะทำบ้านถึงจะมีบ้านอยู่แต่ถ้าถ้าเรามาทำงี้เรามีที่ดินอยู่แต่เราค่อยๆมาทำผมว่ามันก็เป็นการสร้างได้ สร้างรายได้อีกแนวทางหนึ่งครับ
อืม
อย่างเนี้ยเสาร์วันหยุดเสาร์อาทิตย์ผมก็ให้แฟนหรือผมเข้ามาก็มาช่วยกันตัดหน่อไผ่
ครับ
ครับ
อ๋อแล้วได้ไปเที่ยวห้างไปสังสรรค์อะไรกับเพื่อน
แต่ห้างนี่ผมไม่เคยแทบไม่เคยเข้าไปไม่เคยไปนั่งกินข้าวแบบร้อยวัน ตั้งแต่ ตั้งที่ผมไม่ได้เข้าไปเดินห้างเนี่ยน่าจะเป็นหลายปีแล้ว <laughs> คือไม่ได้สนใจเรื่องไปนั่ง เย็นๆชิวๆไม่ไม่มีเขาก็ บางทีอยู่ที่
แล้วไปดื่มไปโกงกับเพื่อนมั่งไหม
ไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้กินพวกนี้เลยครับไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่พวกนี้ครับเราคิดว่า
อ๋อ อืมครับ
เราทำไงจะให้ ครอบครัวมันอยู่ได้โดยไม่ต้องไปกู้มากถามว่ากู้ไม่กู้ครับ
ครับ
เพราะว่าทหารก็ไม่ได้เงินเดือนมากเท่าไหร่เรากู้แต่ว่าเราสามารถที่จะ ส่งได้ผ่อนได้เหมือนเหมือนพ่อหลวงท่านพูดแหละครับว่า เราถ้าเราเราต้องมีความพอเพียงความพอเพียงในตัวตัวของตัวเองนะครับ
ครับ
เราสามารถซื้อได้อย่างคนเขาบอกว่า อ่าอะไร เราอยากจะซื้อรถเก๋งอยากจะซื้อซื้อได้ครับแต่ถ้าเราสามารถผ่อนแล้วทำได้ คือสามารถให้มีรายได้แล้วก็สามารถที่ไม่ต้องมีความทุกข์นะครับ
อืมครับ ก็ค่อยๆทำจากของเราไปก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็เลยตั้งใจมาทำเหมือนกับเป็นบำนาญชีวิตรอ
ครับครับใช่ครับ
รอเกษียณ
ครับ
อันนี้อีกหลายปีใช่ไหมกว่าจะเกษียณจริง
ของผมเหลืออีกสิบสี่สิบห้าปีครับสิบห้าปี
โอ้ก็ สบายมากเลย
ครับ
ยาว
ครับนี่ก็เห็นมะพร้าวครับมะพร้าวตั้งแต่ผมมาเริ่มเริ่มปลูกก็คือไม่ใช่ไผ่อย่างเดียวแล้วก็ปลูกปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงครับแล้วก็มาปลูกมะม่วงปลูกมะพร้าวเนี่ยตอนนี้ก็มะพร้าวก็เริ่มเป็นลูกครับมะพร้าวที่ที่ที่มาปลูกก็ปลูกด้วยมือตัวเอง
อ่า ครับ ผม ถ้าจะมารอตอนหกสิบมาปลูกมะพร้าวก็เจ็ดสิบได้กิน
ครับ ใช่ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
ไม่ไหวแล้วอ่า
ใช่ครับ
นี่ยังไม่เกษียณก็ได้กินมะพร้าวแล้ว
ครับมีมะม่วงมีมะพร้าวครับมีกล้วยเนี่ยพวกนี้ก็เป็นละมุดครับแต่ว่าบางทีเห็นที่เห็นเห็นนะจมป่าจมรกบางทีครับเวลามันน้อยแต่ว่าเราก็สร้างสร้างไปอย่างน้อยเราก็
ครับ อืม ครับ
เผื่อทำไว้ให้ลูกพอดีอย่างลูกคนเล็กนะครับเขา ถ้าเขาโจเรียนจบออกมาเนี่ยเราคิดว่า ก็คือดูแนวทางของเขาก่อนว่าเขาชอบแต่เขาก็ชอบนะครับเขาชอบในเรื่องของการการเกษตรเวลาช่วงวันหยุดที่ช่วงโควิดเนี่ยเขาก็จะมาช่วยตลอดเลยเขาก็นะเขาก็
ครับ
ทำเราก็ ก็คือทำให้เขาเห็น ทำให้เขาดูครับเป็นตัวอย่างเขาแต่ว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยผมก็พาเขามาขี่จักรยานเล่นมาดูมาพามานอนพา
ครับ
กางเต็นท์ก็มาครับ
ครับ ไปดูสวนไผ่ก่อนไหมฮะ
ครับ เดี๋ยวเดินไปดู
ว่าสวนไผ่ที่ปลูกแล้วเป็นรายได้เริ่มแรกนะ
ครับ
นี่กรณีว่าเป็นราชการไม่มีเวลาทำยี่สิบสี่ชั่วโมง เออจะปลูกอะไรดี
ครับ
ดูแลน้อยแต่ได้ผลนะฮะ
ครับใช่ครับ
เออไผ่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่ง
ครับ จริงๆที่ที่นี่ก็ปลูกเริ่มพวกไผ่กิมซุงไผ่ซางมนไผ่บงหวานครับไผ่เลี้ยงหวานพวกนี้ครับ
ครับ อืม
ไผ่เลี้ยงไผ่ลวก พวกนี้ครับ
ครับ
อ่าแล้วก็กำลังที่จะนำสายพันธุ์ต่างๆเข้ามาปลูกที่นี่อย่างละต้นสองต้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราจะไปซื้อราคาแพงๆทีเดียวลงมาเป็นไร่ๆสองไร่เราก็ไม่มีทุนขนาดนั้นเราอาศัยอย่างละต้นสองต้นแล้วก็มาขยับขยาย
ครับ
ตอนกิ่งบ้างอะไรบ้างขยายเป็นสายพันธุ์ของตัวเองครับ
แล้วการให้น้ำของพี่ใช้ระบบน้ำยังไงเนี่ย
อันนี้ผมไม่ได้ให้น้ำเลยให้ให้น้ำน้ำฝนอะไรพวกนี้ครับบางทีก็ได้สูบเข้าบ้างนานๆทีครับตอนนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ คือตรงนี้ยังไม่มีระบบไฟฟ้าอะไรเลย
เอ่อผมมีปั๊มน้ำตรงนี้ครับ
ครับ
เราจะมีปั๊มน้ำท่อจะเดินเนี่ยครับจะเห็นตัวครับตัวไอ
อ๋อ ก็คือถ้าเอาน้ำเข้าก็เป็นลักษณะสูบลาดเลย
เดินเดินไปนู่น ครับครับใช่ครับ
ไอ้ระบบ พี อี ระบบสปริงเกอร์ยังไม่มาเนาะ
มาไม่มาครับ
อ๋อใช้สูบลาดไปก่อน
ครับ
รวมแล้วประมาณกี่กอนะพี่
อ๋อตรงนี้ประมาณไร่ไร่กว่าๆครับตรงนี้ก็ร้อยร้อยกว่าครับก็ก็คือหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ปลูกได้สี่ร้อยต้นครับ
อืม ระยะสี่คูณสี่
เอ้ยได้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 ร้อยต้นครับ ระยะสี่คูณสี่เมตรครับ
อ๋อ
จะปลูกได้ร้อยต้นครับ
ครับ โอ้มันหลายปีแล้วก็ยังให้ผลผลิตอันนี้
ใช่ใช่ครับ
การดูแลต้องให้ยังไงแต่งแต่งหน่อ
ก็คือแต่งแต่งกอสางกอครับแต่ต้นลำแก่ๆแล้วก็ตัดทิ้งแต่ตอนนี้เราก็เอาไผ่ตรงนี้แหละครับไปสร้างฝายประมาณเป็นหกหกร้อยลำจากตรงนี้ครับโดยไม่ได้ได้ใช้ไผ่ที่อื่นเลยก็
ครับ อ๋อ โอ้ ครับ
มาเอาไผ่ที่นี่ไปสร้างฝายครับ
อืมครับผม
ครับ ก็บริจาคให้ในการเพราะว่าได้ประโยชน์ร่วมกัน
อืม
ครับ
ครับ นี่ถ้าขยันแต่งเรื่อยๆมันก็จะ ไม่แน่นมากเนาะ
ครับใช่ครับ
คือบางพื้นที่เนี่ย สวนที่ปทุมที่ผมอยู่ก็ปล่อยธรรมชาติจนแน่นหมดเลยนะ
ครับใช่ครับถ้าถ้าแน่นหน่อเขาจะไม่ดก ครับ
อ๋อแล้วมันก็สางยากด้วยนะ
ใช่ใช่ครับสางยาก็คือเอ่อมันเวลา
ปล่อยนานๆไปเนี่ย
มันแข็งอะพวกนี้เวลาเราใช้มีดมีดก็จะไปเร็วแต่ถ้าช่วงมันแตกแขนงเล็กๆครับ
ครับ
อ่อนๆเราก็สามารถแตกมีดจะไม่นั่นเร็ว
ถ้าเปรียบเทียบว่าไผ่กิมซุงกับไผ่สังหม่นอันไหนมันเจ๋งกว่ากันครับ
ไผ่กิมซุงนี่ถ้าพูดถึงเรื่องหน่อต้องยกให้ครับ
อืม
เพราะหน่อแต่ถ้าถ้าพูดถึงการใช้ลำเนี่ยพอไผ่กิมซุงปุ๊บลำเขาจะไม่ค่อยตรง ครับแล้วก็เป็นไม้เป็นเนื้อเขาไม่ค่อยแข็งเวลาเราตัดดูลองสังเกตดู
ครับ
ไม้มันจะเบามากแล้วจะผุเร็ว ครับ
ครับ
ลำไม่ตรงถ้าจะเอาไปใช้งานเนี่ยเราต้องเลือกลำแล้วลำที่แก่จัดอะไรเงี้ยครับ
ครับ แล้วถ้าเป็นสังหม่นล่ะพี่ข้อดียังไง
สังบนก็คือลำเขาจะตรงแล้วก็ใหญ่ครับเป็นไม้ที่ใช้งานได้หลากหลายมากเป็นโครงสร้างทำแค่
อ๋อ
ได้หลายอย่างมากก็ดูอย่างของไปดูของของลุงโชคแกก็ใช้ทำพวกอาคารพวกอะไรเนี่ยแต่ว่าต้องผ่านการพวกนี้ไผ่พวกนี้ต้องผ่านการแช่
อ๋อ
แช่น้ำยาครับ
ครับ แล้วไอ้หน่อสังหม่นก็กินอร่อยไหมฮะ
ก็อร่อยเหมือนกันครับครับ
อ๋อ
ก็ได้ได้ทั้งสองอย่างเลยอ่า
ถ้าจะแนะนำมือใหม่อ่ะคนที่เปิดแปลงใหม่ๆพี่อยากแนะนำไผ่อะไร
เอ่อแล้วแต่ถ้าถ้าอยากทำพวกไผ่สำหรับเอาไปขายที่เอาไปขายหน่อเนาะก็เป็นไผ่กิมซุงถ้าดินร่วนปนทรายแนะนำให้พวกกิมซุงแต่ถ้าเป็นดินเหนียวแข็งก็ไม่แนะนำหน่อเขาจะไม่ดกเท่าดินร่วนปนทรายแล้วมีระบบน้ำที่ดีพวกนี้ดกมากยิ่งอยู่ติดกับคลองนี่หน่อไม่ต้องกลัวครับถ้าเราแต่งกอสางกออยู่ตลอดเวลานะครับอย่าให้อย่าให้ลำมันแน่นกันพวกนี้หน่อจะดกมาก ครับ
ถ้าทางหม่นได้กับดินทุกประเภทไหมฮะ
สร้าง ก็เหมือนกันครับส่วนมากไผ่นี่จะชอบดินร่วนปนทรายถ้าดินเหนียวแข็ง ก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าลำเขาจะออกไม่ลำใหญ่เต็มที่ สังเกตไผ่กิมซุงนะครับถ้าปลูกในที่แล้งเนี่ยบางคนเมื่อก่อนถกเถียงกันมามากเลยบอกว่า ไผ่ บอกว่าไม่ใช่ของแท้
อืม
ของปลอมอะไรเงี้ยจริงๆมันอยู่ที่พื้นที่ครับไอ้ไผ่กิมซุงเนี่ยมันมีหลายชื่อครับบางคนก็ไผ่ตรงลืมแล้งเขาสมิงทองสยาม
ครับ
อะไรพวกเนี้ยเป็นสิบสิบยี่สิบชื่ออ่าเป็นแต่แต่ละพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกันแล้วก็บอกว่าถ้าเอาไปปลูกทำไมมันมีหนามบางทีทำปลูกไอ้ลำมันสีเหลืองแต่ถ้าที่ สังเกตถ้าที่ ดีๆ
ครับ
อ่าดินดีพวกนี้ก็จะลำออกสีเขียวก็เป็นข้อถกถกเถียงกันมานานนะครับแต่แต่ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย พวกนี้ก็ จะลำเขียวแล้วก็หน่อเขาจะดกครับ
อืม แต่ก็มี อ่าการดูแลเนาะการตัดแต่ง
ครับ ครับการตัดแต่ง
ถ้าปล่อยธรรมชาติเลยผมเห็นมาแล้วที่สวนปทุมเนี่ยโหอย่างรกเลย
ครับ
และสางที่เนี่ยโหยากเลย
ครับใช่ครับมันจะมีกิ่งแขนง
เพราะ มันจะพันกันอีลุงตุงนางเลยล่ะ
ครับ ครับ มันไม่เหมือนพวก ในพวกไผ่ซางซางหม่นนี่เหมือนกันที่ผมไปดูของ ที่สีคิ้วอะครับ
ครับ
ที่ที่วัดเขาปลูกไว้ครับเขาก็ให้ไปช่วยดูให้ก็ก็ไปแนะนำให้เขา แต่งกอครับก็มันจะมีตั้งแต่ที่เขาเริ่มปลูกครับปีแรกๆเขาให้เขาตัดออกตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเป็นลำโตขึ้นมาครับแต่เขาก็ต้องการขยายพันธุ์ก็แนะนำให้เขาตัด
ครับ
พอต้นสูงมาสักประมาณสักสามเมตรสี่เมตรให้เขาก็เหี่ยวกอ
ครับ
ไม่งั้นก็ให้เขาตัดตัดออกเพื่อจะขยายขยายแปลงจริงๆแล้วอย่างที่อุตรดิตถ์อะไรพวกเนี้ยมันจะมีแปลงสำหรับการขยายพันธุ์
ครับ
ครับเขาก็จะตัดปลายเพื่อให้กิ่งแขนงเขามันโตขึ้นครับเพื่อจะตัดได้อย่างปกติไผ่ซางหม่นเนี่ยครับ มันจะมีแขนงออกข้างออกข้างสองแล้วก็มีตรงกลางเขาจะตัดตรงกลางออก
ฮะ
ครับตัดตรงกลางเพื่อให้แขนงอีกสองแขนงครับมันมันโตขึ้น
ครับ
คราวนี้มันจะตัดไอ้มันจะตอนได้สองแขนงนะครับครับแต่เราต้องตัดตัดปลายออกก่อนนะครับประมาณจากพื้นเนี่ยสามสี่เมตรเนี่ย
อ๋อ ครับ
เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อจะให้แขนงมันโตขึ้นครับเราจะได้ตอนตอนได้แทนที่จะตอนได้กิ่งเดียวก็ตอนได้สองกิ่งเลยครับก็เป็นบวกสองไปเลย
อันนี้กรณีสำหรับคนที่ต้องการทำกิ่งพันธุ์
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ทำการใช้ลำก็ปล่อยธรรมชาติให้มันสูงไป
ปล่อยธรรมชาติเลยคอยแต่งกอสางกอแค่นั้นเองครับคืออย่าให้ให้ลำต้นเขาติดชิดกันครับต้องดูระยะห่างครับแล้วก็ต้นถ้าต้นไหนที่มันออกหน่อมาเห็นว่ามันสวยอ่า ลำใหญ่แล้วก็เอาไว้ไว้เป็นต้นพันธุ์ครับ
แล้วงี้มันมีอายุไหมฮะ
โอ้ไผ่พวกนี้มีอายุ เป็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีครับเป็นพวกไผ่กิมซุงเนี่ยแต่ยังไม่เห็นไผ่กิมซุงออกดอกเลยนะครับแต่ว่าเป็นสายพันธุ์อย่างอื่นก็ก็เห็นนะพวกไผ่เลี้ยงเนี่ย
ครับ
ครับบางคนปลูกไผ่เลี้ยงลงทุนเป็นสิบยี่สิบไร่ห้าสิบไร่ อ่าสุดท้ายออกดอกทั้งแปลงเลยครับเขาเรียกว่าตายขุยครับ
อ๋อ
ตายขุยที่นี่ก็ก็มีครับแล้วมันก็ออกดอกออกดอกผมมันร่วงลงมาแล้วมันงอกขึ้นมาต้นนั้นนะครับแต่มันจะได้นับหนึ่งใหม่
ครับ
ครับ
แล้วช่วงที่เราไม่อยู่อ่ะพี่วันเสาร์อาทิตย์ถึงได้มาเนี่ยมันไม่หายเหรอหน่อไผ่เนี่ย
มันก็มีคนมาเก็บบ้างแต่ก็ไม่ได้ไปหวงเขาขนาดนั้นก็ บางคนก็เอาไปกินแค่กิน
อ๋อ
บางคนก็เอาไปขายก็ไม่เป็นไรครับก็ ก็นิดหน่อยครับ ครับผมก็อาศัยคนข้างบ้านเนี่ยก็ดูแล
ครับ
เนี่ยบางที รถไถ
ตัวแท็กก็ยังอยู่ ไปพี่ไปดู
ครับครับ
เขาอาจจะเห็นว่าเป็นของทหารมั้งก็ไม่ค่อยอยากยุ่งหรอก
ครับ ครับ
เขาก็รู้ใช่ไหมละแวกนี้ว่าทหารมาทำสวนอยู่นี่
ครับ ครับใช่ใช่ครับเมื่อก่อนผมมายังไม่ค่อยรู้จักจากใครมากแต่ว่าผมก็ไปเข้าไปช่วยชาวบ้านครับไปช่วยวัดบ้างไปตีสนิทเขาบ้าง
ครับ
มีกิจกรรมของทหารผมก็เข้าไปหาหาชาวบ้านไปหาผู้นำชุมชนอะไรเงี้ยการเข้าหา เพื่อให้เขารู้จักเราครับ
แล้วเห็นพี่เอาสางออกไปเนี่ยตอนนั้นที่มามันยังเยอะอยู่ ก็
อ๋อตอนตอนนี้ที่ที่ที่เอาต้นออกก็คือตอนนั้นจะมีกลุ่มเครือข่ายที่เขาจะบอกว่าเอาไปเข้าโรงงานไฟฟ้าครับผมก็เลยพอดีมันมันมันแน่นอย่างนี้เลยครับ
ครับ
ผมก็เลยให้เขาตัด
อืม
ให้เขาตัดออกเพื่อจะให้มันแตกขึ้นมาใหม่แล้วก็บำรุงอะไรเงี้ยครับ
ไอ้นี่ตัดอย่างนี้ไม่ไม่ตายใช่ไหม
ครับ ไม่ตายครับไม่ตายครับเดี๋ยวก็แตกงอกมาใหม่ครับ
เดี๋ยวมันก็งอกมาใหม่ อ๋อ
ครับ
ตอนแต่ตอนตัดลำออกไปเนี่ยตัดออกหมดเลยไหมหรือว่าเหลือแค่สัก
เอ่อ
กี่จำนวนลำ
จริงๆเราไว้ประมาณสักสองสามลำครับสองสามลำต่อต่อต่อกอ
อ๋อ ครับ
ครับเดี๋ยวก็จะแตกขึ้นมาใหม่ครับเนี่ยเราพอพอมันแตกขึ้นมาใหม่ปุ๊บเราก็แต่งพวกใบใบออกก็
อืม
ดูแลใส่ปุ๋ยอะไรพวกนี้มันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมครับ
อันนี้ต้นยางนาชุดนี้ปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ครับ ก็ปลูกตั้งแต่ที่เริ่ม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 ทำเลยครับประมาณปีปีห้าสี่ปีห้าห้านะครับหลังหลังจากปลูกไผ่ผมก็มาขยับขยายตามตามแนวนี้ก็ พยายามปลูก ยางเมื่อก่อนเนี่ยผมจะปลูกพวกมะละกอแซม
อ๋อ
ครับจะเห็นภาพเก่าๆที่ทำให้จะมีปลูกมะละกอพร้อมกับพวกยางนาพวกนี้ครับ
ครับ แล้วมะละกอมันยุบตายไปเนาะ
เลย ครับใช่ครับพวกกล้วยตามฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับฝั่งตรงข้ามก็จะปลูกกล้วยครับ
ครับผม
เห็นมันรกมากครับ <laughs> ที่นี่ เพราะว่าปลูก
หญ้ามันกลัวมันให้หญ้าเป็นพันธมิตร
ครับ ครับ
และไผ่ไอ้ต้นสักทางโน้นเป็นของพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เป็นแนวรั้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูไผ่ไผ่เลี้ยงที่ต้นต้นแม่เขาตายนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ย
คุณแม่ตายไม่ตาย
ต้นแม่เขาจะออกดอกเขาเรียกว่าไตขุย
อ่า
คราวนี้มันจะมีต้นที่เป็นต้นเมล็ดครับที่มันร่วงลงมาเนี่ยฮะอันนี้จากเมล็ดเลยครับนี่ครับนี่จะ
แต่มันตอนร่วงมาเนี่ยดอกมันเยอะมากเลยนะ
ครับใช่ครับผมก็ตอนนั้นไม่ได้มาเก็บถ้าถ้าได้เก็บช่วงนั้นโอ้โหบางทีเขาก็เรียกว่าทำวิกฤตให้เป็นโอกาสนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยมันร่วงลงมาบางคนก็เก็บเมล็ด
โอ้เยอะแยะเลย อืม
เมล็ดออกไปเพาะก็มีครับ
อันนี้ก็ปล่อยเลย
ครับปล่อยปล่อยเลย
อันนี้เรานับจำนวนปีชัดเลยเนาะว่า
ก็นับหนึ่งใหม่เลยครับ
นับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่เลย ครับ
แต่กรณีที่ไปซื้อตอนมาเราไม่รู้ว่าต้นพันธุ์ต้นนั้นอ่ะมันกี่ปีมาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
แต่ว่าในเรื่องของไผ่เนี่ยเราก็ต้องดูดีๆนะครับว่า ไผ่ที่เราไปซื้อเม็ดเข้ามานะครับ
ฮะ
มันใช้ใช่ของแท้หรือเปล่า
อ๋อ
<laughs>
ต้องอ่าดูต้นยางนาต้นนี้หน่อยพี่ไป
ครับครับผม
ทำไมต้นนี้โตดีจังเลยเนาะ สวยงามมากเลยพี่
ครับ
ได้หลายต้นแล้วเนี่ยพี่แนวเนี้ย
ครับใช่ใช่ครับก็หลายต้น
เป็นเพราะมันติดคลองหรือเปล่าครับ
ใช่ครับก็จริงๆแล้วนะครับตรงไหนมีน้ำเนี่ยน้ำก็จะขยายเขาเรียกน้ำใต้ดินนะครับ
อ๋อ
ฮะมันก็จะซึมแล้วก็จะมีความชุ่มละแวกแถวนี้จะมีความชุ่มชื้นเย็น ครับเราปลูกอะไรก็
และยางนาก็ชอบริมห้วยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ที่ ที่บ้านผมโชคชัยเนี่ย
ครับ
ป่าเขาเรียกป่ายางครับแถวนั้นจะเป็นยางธรรมชาติเยอะมากครับ
เนี่ยดูต้นงามงามมากเลยครับต้นสวยงาม
<laughs> เนี่ยครับตัวฝั่งนี้ก็
ครับ
งามมากครับ เดี๋ยวพาเดินอ้อมไปทางทางโน้นครับที่ที่ที่เริ่มปลูกใหม่ก็มีครับ
ที่ปลูกไม้เป็นบำนาญชีวิตนะครับผม กี่ต้นนะพี่ยางนาเนี่ย
โอ้ถ้าท่านผมไม่เคยนับเลยนะครับแต่จริงๆที่ปลูกปลูกใหม่ก็มี ไม่ต่ำกว่าห้าหกสิบต้นอันเก่านี่ก็
ครับ
ประมาณสักสามสิบ สามสิบต้นครับเนี่ยครับเดี๋ยวเดินอ้อมมาเนี่ย
มะค่านี่ก็ด้วยนะ
ครับทั้งทั้งหมดเลยครับที่ที่ที่ปลูกครับใช่ครับ
ค่าสักเนี่ยนะ เดินลอดไปเลยพี่
เนี่ยครับ ครับเลือดมานี่เลยครับมันรกๆหน่อยครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับ เนี่ยที่เห็นมะฮอกกานีปลูกปีที่แล้วครับ
โอ้สูง
มะอันนั้นมะฮอกกานีครับที่ปลูกปีที่แล้วก็อันไหนว่างก็พยายามครับ
โอ้ต้นสักนี่ปลูกตั้งแต่เริ่มสวยใหม่
เนี่ยครับ ครับใช่ครับที่ผมถ่ายดูตั้งแต่ที่วัดเริ่มตั้งแต่เตี้ยๆเลยแล้วก็มาถ่ายตอนตอนต้นมันโตครับ
อ๋อ ฮะ
นะครับ
มันก็มีมูลค่าไปเรื่อยนะ
ใช่ครับ ครับนี่ก็อีกต้นแต่นี่จะเป็นพวกแคแคนาครับ
ครับผม
แคนาพวกนี้ก็ปลูกสักพวกมะค่าครับ มะค่าครับเนี่ยแต่แต่ที่นี่ผมว่า ดูดินแล้วก็ต้นสักเขาชอบมาก
ครับ
ถึงได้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 โตพวกนี้ก็เรียก ที่นี่ดินดำเมื่อก่อนที่ผมทำเมื่อก่อนเนี่ยผมจะทำนาด้วยนะครับ
อ๋อ
แต่คราวนี้มันเราไม่มีเวลาหนึ่งเราทำนามันห่างเขาครับ
ฮะ
เวลาถึง ฤดูเก็บเกี่ยวปุ๊บนกเอาไปกินก่อนหมด
ไม่ทันนก
<laughs> ไม่ทันนกครับ
นี่ลักษณะดินอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ร่วนปนทราย
ครับ เนี่ยดูต้นวันนี้ก็
โอ้
นะครับ
แคนาก็สวยครับ
ครับ ครับก็คือเห็นแคนามันไปอยู่ตามปั๊มน้ำมันหมดครับ
อ่า
อันนี้เลยเอามาปลูกที่นี่มานี่นี่ก็ปลูก
ครับ
หลังๆมาอีกสักสองสามปีนะครับ เมื่อปีปีปีที่แล้วครับ
ครับ
ตัวนี้ครับ เนี่ยครับผมก็จะเอาผักหวานมาลองทดลองดูครับ นี่แทรกไปกับต้นพวกนี้ครับอย่างพี่เปียกบอกครับว่าไม่ต้องไม่ต้องไป ฉีกถุง ครับพวกนี้
แต่กรีดก้นถุงเนาะ
ครับกิดก้นถุงครับแต่ที่นี่ก็คือพูดง่ายๆอ่ะมันอยู่ใกล้ไผ่
อ๋อรากไผ่มันมันเยอะ
ครับ จริงๆแล้วถ้าการปลูก ปลูกไผ่ถ้าปลูกปลูกไผ่กับปลูกไม้ป่าพร้อมกันโอเคโตโตได้แต่ถ้าปลูกไผ่ก่อนแล้วมาปลูกไม้ป่าทีหลังก็อาจจะช้าหน่อยครับ
อ๋อ
ครับ
แต่ทางที่ดีเอาสูตรลุงโชคเลย
แต่
ปลูกป่าไปก่อนแล้วก็ไผ่ตามที่หลัง
ครับ อย่างอย่างนั้นได้อย่างนั้นได้ครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าปลูกไผ่ก่อนไม่ไม่ได้เพราะไผ่หากินบนผิวดิน
อ่า ครับรากมันจะแน่นเนาะ
ครับ ใช่ครับรากแน่นเนี่ยผมเอาออกเพื่อจะให้ต้นไม้แถวนี้มันโตครับ
อืม
ครับ
นี่แค่นาก็ได้หลายต้นนะเนี่ย
ครับใช่ครับ
เราเห็นแต่อยู่ในปั๊มน้ำมัน
ใช่ครับไปอยู่ในปั๊มน้ำมันหมดเลยผมเมื่อก่อนเป็นเด็กๆไปเห็นได้อยู่ตามทุ่งนาต้นใหญ่ๆคราวนี้
ครับ
พอไปมามันเริ่มหายเริ่มหายเพราะว่ามันไปอยู่ตามปั๊มเขาขุดไปอยู่ปั๊มหมดผมก็เลยนึกว่ามันจะสูญหายหันก็เลยเอามาปลูกที่นี่ นี่ก็เริ่มออกดอกแล้วครับต้น
ดอกกินได้ด้วย
พวกนี้ ครับดอกกินได้ด้วยครับ เนี่ยเขาก็เอาไปปลูกเสริมเสริมกันเงี้ยครับ
นี่ก็มันก็งานเบาไปเรื่อยๆนะพี่เอาป่าปลูกแทรกไป
ครับครับ แต่พอแทรกไปมันมันก็ไม่ค่อยเป็นหญ้านะครับ
อ่า
เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ
เอาไป
ครับ
หญ้าก็เบาบางลง
ใช่ครับก็คือพูดง่ายๆไผ่ต้นไม้เนี่ยมันจะคุมหญ้าโดยอัตโนมัติ
ครับ
ของมันนะครับ งั้นก็จะไปดูแถวนู้นที่ที่พี่เปียกเคยไปถ่ายว่าทางทางทางนู้น
เดินทะลุตรงนู้นได้ไหม
ครับ ครับได้ครับเนี่ยก็
แล้วพี่
พะยูงครับในต้นพะยูงฮะตัวนี้
ไอ้ทำขนาดนี้ไม่เหนื่อยเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานในค่าย เสาร์อาทิตย์ก็มาสวนเนี่ย
<laughs> คือ ผมว่า ไม่ลำบากเลยก็คือ ความชอบครับ <laughs> เราทำไงเราจะเผื่อเราเกษียณมาเราก็มาอยู่ในไร่ในสวนเราผมว่ามันก็เดี๋ยวเราอยู่กับอากาศ
ครับ
อากาศสดชื่น
ครับผม
ครับ สุดท้ายเราก็มาอย่างนี้ครับคนที่ เกษียณไปแล้วขนาดนายพลครับ บางที ระดับนายพลหรือว่าท่านเป็นพันเอกก็โทรมาหา
อืม
เห็นดูคลิปดูอะไรที่ พี่เปียกเอาลงไว้ก็อยากมาทำเรื่องโคกหนองนามั่งให้ไปช่วยดูให้หน่อยว่าจะปลูกอะไรดีอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ
<laughs> ช่วยแนะนำก็ก็ก็หลายท่านนะครับที่ที่เข้ามาแล้วก็บางทีไปช่วยดู ครับ
ยิ่งช่วงโควิดนี่ทำให้คนหันมาทางนี้เยอะ
ใช่ใช่ครับเยอะเยอะมากเลยสังเกตพูดง่ายๆว่าต้นไม้ร้านต้นไม้เนี่ยขายดีมากครับ
ครับ
เพราะว่าคนตกพอตกงานปุ๊บ ไม่รู้จะ ไปทำอะไรอพอมองเห็นว่าในเรื่องของการทำการเกษตรผมก็คิดว่ามันเป็นความยั่งยืน
ครับ
ชนิดหนึ่งอย่างน้อยเรามีกินครับ
ครับ
พอมีกินถ้ามันเหลือเราก็ไปขายเอาไปจำหน่ายได้ก็เป็นสร้างรายได้ให้ขึ้นมาครับถ้าเป็นมากจริงๆราคาถูกแล้วก็แปรรูปอะไรเงี้ยครับแต่เราก็ต้องมีเครือข่ายมี ครับช่วยกันขยับขยายครับ
เดี๋ยวจะไปดูป่า
ครับ เนี่ยที่ว่างๆเนี่ย ผมก็จะหว่านพวกกระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบแดงนะครับ <laughs> ก่อนผมจะปลูกมะม่วงครับแต่ว่าบางทีเราไม่ได้มาดูแลมันก็ตายบ้างครับเนี่ยก็จะลงฟักทองมั่งก็จะได้เมล็ดฟักทองที่เป็นเมล็ดที่ไม่ อันนี้ไม่ได้ซื้อมาจากตลาดนะครับไม่ใช่ของบริษัท แต่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เครือข่ายเรา
ครับ
สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไปปลูกต่อได้นะครับ
อ่าพี่ตุลมีอะไรฝากข้อคิดหรือว่ากำลังใจให้กับพี่น้องบ้างครับผม
จริงๆแล้วการทำเกษตรก็ ไม่ได้ยากนะครับแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะครับอยู่ที่เราหาความรู้ศึกษา ดีๆนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถ อย่างน้อยเรามีกินนะครับอย่างน้อยเรามีกิน
ครับ
แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัว พออยู่ได้นะครับ
อืม
ก็คือไม่ทำจน คือไม่ต้องลงทุนที่ว่าจะต้องเอาเงินมาทำเยอะๆแต่ถ้าเราทำค่อยเป็นค่อยไป ซื้อมาปลูกอย่างละมีกี่ต้นแล้วก็ขยายเองเรามีหาความรู้การตอนกิ่งการขยายพันธุ์เราก็ไม่ต้องลงทุนมากแต่บางทีแต่ก่อนเนี่ยชอบลงทุนตู้มเดียวเลยบางทีก็กระแสนะครับ
ครับ
ราคาอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เราไม่ได้อย่างเกษตรเกษตรพวกเกษตรเชิงเดี่ยวแต่ถ้าเราผสมผสานเนี่ย มันก็ได้อันนี้เราขายไผ่บ้างขายกล้วยบ้างขายมะม่วงบ้างครับ
ครับ
ก็คือเอาความหลากหลายครับปลูกแบบหลากหลายครับ
โอเคครับอ่าขอบคุณครับพี่พี่หมวด
ครับครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านครับครับครับที่ติดตามครับผม
สวัสดีครับ
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย